วันนี้น้องมดก็จะพามาดูบรรยากาศช่วงห้าโมงเย็นกันนะคะ น้องมดตกใจเลยค่ะ ออกมาทีนะคะ มืดแล้วพอดีน้องมดจะออกมาเก็บไข่ช่วงห้าโมงเย็นนะคะ
พอดี
ก่อนหน้านี้ฝนตกลมแรงมาก อันนี้ก็จะเป็นก้านมะพร้าวนะคะ หล่นลงมาเยอะเลยดีหน่อยนะคะ น้องไก่อยู่ในโรงเรือนไม่งั้นตกใจกันแน่ๆเลยห้าโมงเย็นนะคะ
แค่
น้องไก่คิดว่ามืดแล้วบางตัวก็ขึ้นนอนกันแล้วค่ะ ที่สวนผึ้งลาลีนะคะ
ค่ะ
ฝนตกทุกวันเลยค่ะ บ้านพี่ๆฝนตกกันบ้างไหมคะนี่น้องมดก็เก็บไข่เสร็จแล้วโรงเรือนหนึ่งค่ะเดี๋ยวจะพาไปเก็บอีกโรงเรือนหนึ่งนะและน้องมดก็แอบตกใจกับบรรยากาศนี้มากๆ
คะ คะ
เพราะว่ามืดไวจริงๆแล้วก็อากาศก็ยังไม่หนาวเลยนะ
จริง
เหมือนไม่ใช่หน้าหนาวเลยค่ะ
คะ
เหมือนหน้าฝนตลอดไข่ที่น้องมดเก็บมาได้เต็มตะกร้าทั้งหมดนี้นะคะ
ถอด
น้องมดก็จะเอาขึ้นไปจัดส่งที่ร้านค่ะ แต่ก่อนที่จะเอาขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะทำการเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย
ในฟาร์ม
นะคะ น้องมดใช้ไฟโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลยค่ะ ตั้งค่าเวลาปิดเปิดได้ช่วงนี้ก็มืดไวค่ะ
ได้
น้องมดก็ทำการตั้งค่าเปิดปิดไฟตลอด เพื่อให้น้องไก่ได้รับแสงที่เพียงพอนะคะและนี่ก็จะเป็นผลผลิตที่เราเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
มาถึงก็ทำการจัดใส่แผงอย่างเดียวเลยร้านเองฝนก็ตกหนักมากๆเช่นกันค่ะ
ที่
แล้ววันที่ขึ้นมาร้านนะคะ
ค่ะ
มาเจอเจ้ายินดีก็ชื่นใจแล้วนี้ย่าบอกว่าซนจริง
คน
ๆ ค่ะ ก็กินขนมเก่งด้วยค่ะ
ค่ะ
ส่วนน้องมดนะคะ เอาไข่ขึ้นไปส่งที่ร้านเสร็จก็จะกลับมาได้เวลาอาบน้ำแล้วค่ะ
ได้เวลา
ก่อนอื่นก็ทำการล้างหน้าก่อนเลยวันนะคะ
แต่ละวัน
ก็จะทำการแต่งหน้าค่ะ แล้วก็เจอมลภาวะต่างก่อนนอนก็ไม่ลืมทาครีมค่ะ
ก่อน
และครีมไฮยากับครีมวิซีสองตัวนี้น้องมดใช้คู่กันเป็นประจำทาตัวไฮยาลงไปก่อนค่ะ
ทำ
เติมน้ำให้กับผิวผิวฉ่ำแล้วก็ต่อด้วยวิซีครีมตัวนี้เลยบีบจนจะหมดซองแล้วตัวนี้จะช่วยหน้าขาวกระจ่างใสลดรอยสิว
ค่ะ
ใช้สองตัวนี้คู่กันไปเลยค่ะ
ใช้